สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ซอสแดง หรือที่เรียกกันว่าสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ หมูสับหรือหมูบด ไส้กรอก มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ เนยสดรสเค็ม ออริกาโน และก็นี่เลยครับ ไฮซอสสปาเกตตี้สูตรอิตาเลียนครับ อันนี้ก็จะเป็นซอสสปาเกตตี้สำเร็จรูปครับ รสชาติตามแบบฉบับของอิตาเลียนเลยครับ มีกลิ่นหอมของ herb เช่นออริกาโน แล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานชัดเจนอยู่ในตัวเลยครับ เพียงแค่เรานำไปผัดเติมเนื้อสัตว์แล้วก็ผักต่างๆตามความชอบครับ แล้วก็นำไปราดลงบนเส้นสปาเกตตี้หรือพาสต้าที่เราชอบได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทานสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราลวกเส้นสปาเกตตี้เตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ ก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ได้เลยครับ วันนี้ผมจะทำประมาณ 1-2 เสิร์ฟนะครับ เสร็จแล้วก็จับเวลาได้เลยครับ ระยะเวลาที่เราต้มเส้นนี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการได้เลยนะครับ อย่างวันนี้ผมจะต้มให้เส้นเป็นแบบ al dente ครับ ผมก็จะต้มอยู่ที่ 4 นาทีครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มเส้นมาจนครบเวลาได้ที่แล้วครับ เส้นก็จะสุกดีแล้วนะ อันนี้ปิดเตาก่อนเลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำเส้นสปาเกตตี้ครับขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการหยุดความร้อนครับ ทำให้เส้นสุกได้ในระดับที่เราต้องการครับ เสร็จแล้วก็นำเส้นสปาเกตตี้มาสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลยครับ แล้วก็เคล้าเส้นสปาเกตตี้ด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อยครับ เท่านี้แหละครับ อันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือผัดซอสกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนยสดครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเนยหรือว่าต้องการจะใช้เป็นน้ำมันก็ทำได้เช่นกันนะครับ แต่เกิดเราใช้เป็นเนยก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับซอสของเรามากยิ่งขึ้นครับ ผัดใช้ไฟกลางๆพอนะครับ พอเนยเริ่มที่จะละลายแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ได้เลยครับ อันนี้เรานำหอมใหญ่มาผัดให้เริ่มที่จะพอสุกหน่อยนะครับ ให้หอมใหญ่ออกใสนิดๆพอครับ นะครับพอหอมใหญ่สุกได้ขนาดนี้พอใจละ ก็ตามด้วยหมูสับหรือหมูบดได้เลยครับ แล้วก็ไส้กรอกครับ นี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับใครจะใช้เป็นในส่วนของเนื้อไก่บดหรือว่าจะเป็นเนื้อสับนี่ก็ได้เช่นกันครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะครับเนื้อสับ ผัดไฟกลางๆครับผัดให้หมูเริ่มที่จะสุกดีขึ้นมาก่อนนะครับ สำหรับไฮซอสสปาเกตตี้สูตรอิตาเลียนเนี่ยครับนอกจากที่เราจะนำมาทำเป็นซอสสปาเกตตี้แล้วนะครับเรายังสามารถนำไปทำเป็นซอสพิซซ่าหรือว่าจะ ทำเป็นพวกผัดมักกะโรนีหรือว่าจะนำไปราดเส้นพาสต้าต่างๆตามที่เราชอบได้เลยนะครับ เรียกว่าอร่อยทำง่ายแล้วก็สารพัดประโยชน์มากครับ พอหมูเริ่มที่จะสุกดีแล้วครับก็มะเขือเทศครับใส่ไปได้เลย แล้วก็ตามด้วย นี่เลยครับไฮซอสสปาเกตตี้สูตรอิตาเลียนครับ วันนี้ผมจะทำสำหรับ2เสิร์ฟนะครับ 1-2 เสิร์ฟนะ ปริมาณของซอสนี่ก็ตามความชอบได้เลยครับ ใส่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะชอบกลิ่นหอมของออริกาโน่ครับผมก็จะเพิ่มออริกาโน่ลงไปอีกเล็กน้อยครับ นี่ตามความต้องการได้เลยนะครับ ก็ผัดให้ซอสโดนความร้อนดีก่อนสักครู่ครับ อันนี้ให้เราสังเกตนะครับถ้าเกิดซอสข้นงวดเกินไปเราสามารถเติมในส่วนของน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำต้มเส้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นน้ำต้มเส้นลงไปเล็กน้อยครับ ความข้นของซอสนี่ก็ตามความชอบได้เลยเช่นกันนะครับ พอซอสโดนกระทะร้อนๆนี่แบบ กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ น่าทานมากลดไฟลงครับ นี่เราใช้เป็นไฟกลางค่อยไม่อ่อนได้เลยนะครับ พอสังเกตว่าทุกอย่างเข้ากันแล้วก็สุกดีแล้วนะครับอันนี้ให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับ ซอสมีความหอมแล้วก็ได้รสชาติเปรี้ยวหวานของมะเขือเทศดีมากครับนี่จะเป็นแบบสไตล์อิตาเลียนเลยนะครับแต่เกิดใครชอบแบบสไตล์ไทยๆหน่อยจะปรุงรสชาติเพิ่มก็ได้นะครับอย่างส่วนตัวผมจะชอบทานให้ติดหวานนิดนึงครับผมจะเติมน้ำตาลอีกเล็กน้อยครับ นี้เราสามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ หรืออยากให้กลิ่นหอมของเครื่องเทศเพิ่มเราก็ใส่เพิ่มได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันดีครับเดี๋ยวผมเติมน้ำต้มเส้นอีกเล็กน้อยครับผมชอบให้ซอสไม่ข้นมากครับ นี่เราผัดต่ออีกสักครู่เดียวนะครับให้ทุกอย่างกลับมาเดือดแล้วก็เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอลองชิมรสชาติอีกรอบครับ นี่เลยครับ อร่อยมากใช้ได้แล้วเท่านี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ ซอสสปาเกตตี้ครับสิ ทำง่ายมากๆครับอันนี้ก็ให้เรานำไปราดบนเส้นสปาเกตตี้หรือว่าใครต้องการจะนำเส้นสปาเกตตี้มาผัดคลุกในซอสเลยก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้ของเราครับเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสสปาเกตตี้ของเราได้เลยครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารับประทานสุดๆเลยครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้จะทำได้ทั้งหมด2เสิร์ฟนะครับนี่ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหรือว่าสปาเกตตี้ซอสแดงครับ น่าทานมากก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยมากๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ